ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนักคุกมอบแรกไปชมกันเลย เย้โอ้ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Guardian of the Galaxy นะครับผม เออมันอยู่ใน Marvel นะครับผมไม่เคยไม่เคยดูนะครับ โอเค ไปกระโดด เฮ้ย เอาเฮียเฮ้ย เกือบ โอเคครับเกือบหล่น โอเค ตอนนี้เราก็ต้อง ฝ่าแดนนี้ไปได้ อ้าว มืดตึบเลย ทำไมมืดอย่างงี้ โอเคครับ มาแล้ว อืม ผมก็ไม่ได้ดูจำไม่ค่อยได้แต่ว่าเรื่องมันเป็นยังไงนะ แต่จำได้ว่ามันมีตัวละครอะไรบ้างแค่นั้นแหละ นะ มันก็ไม่ได้หลักขนาดมาเวลขนาดนั้นนะฮะ แต่มันก็มันก็เออ มันก็ดี มันก็มีหนังแยกของมันนะฮะ ล็อกเก็ตล็อกเก็ตตัวแรคคูนนี่ชื่อว่าล็อกเก็ตนะครับผม นี่ที่ยิงอยู่เนี่ยล็อกเก็ต อืม ยิงเข้าไป ส่วนตัวพระเอกของเรานะครับ ชื่อว่าสตาร์ลอร์ดนะครับผม อันนี้กรูทนะครับ G R O O T กรูทกรูทกรูท I am Groot นะฮะ นี่ไอเทียนี่ไม่เกี่ยว มา นี่ยิง ยิงมันนี่ต่อยให้ ต่อยเขาให้กระโชกหลบนี่หลบแบบกังฟูนะครับ เล่นชีฟูมาแล้ว ใช้กังฟูได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่าอย่านี่เรียนมาจากชีชีฟู ชีฟู นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่กระโดดถีบด้วย ยิงไปนี่หลบได้หลบแบบดิจิตอลด้วยนะโอ้โหหลบแบบกิ้งหลบแบบ Star Wars แต่นี่เป็น Star-Lord แทนนะครับผมตอนนี้แล้วก็ยิงตัวสับปะรดตัวอะไรวะเนี่ยตัวเห็ดเข็มทองเหรอ เหี้ยตายซะ ตายซะอีเห็ดเข็มทองนี่ยิงลอยบินยิงอะไรอีกวะเนี่ย นี่บินยิงแบบเท่ๆแบบไอรอนแมนนะฮะบินถึงแบบไอรอนแมนเลยนี่ โชว์ต่อย ยิงสวนอีกทีนึง นี่ยิงบินแบบไอรอนแมนเออ ฮะ โชว์ก็อ้าวใครวะเนี่ย โอ้เพื่อนเรามาแล้ว นี่มีเพื่อนมาช่วยด้วยนะฮะ มีเพื่อนเรามาช่วยเห็ดเข็มทอง ชื่อว่าเดรกเดรกนะครับมาช่วยเราจัดการเจ้าเด็กเห็ดเข็มทอง ตุยซะนี่ให้เดรกฟันมันนี่โชว์ดีมาก เล่นเพลินๆนะเกมนี้ ไปครับ รอแบบไอรอนแมนเท่ๆ มีไอพ่นตรงขาด้วย นี่ยิงมันเลย เห็นเข็มทอง ตายยากตายเย็นจริงๆ โอเคครับ ตายแล้วเรียบร้อย เจ๋ง โอ้เอวมาอีกแล้ว อย่า อย่า นี่หลบดิจิตอลต่อย ต่อยหลบดิจิตอลต่อย ต่อย นี่เป็นไงล่ะ ฮ่า ธรรมดาที่ไหน โชว์ โชว์ ยิง ยิง โอ้โห ต่อย โอเคครับ อุ้ย มีใครมาด้วย กาโมล่านะครับ กาโมล่ามาแล้ว นี่ กาโมล่ามาหาเราแล้ว มาช่วยเราแล้ว เอาเลยจัดกาโมล่าจัดการ โอ้โห โชว์ โชว์ นี่หลบแบบสายฟ้าแซบ นี่ โชว์อีกทีนึง เย้ ชนะแล้ว <laughs> ดีนะมีกาโมล่ามาช่วยนะครับผม โอเค ภารกิจวันนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราต่อกันภารกิจหน้าในคลิปต่อไป ขอบคุณครับผม อาจารย์พี่นี่กดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับจะไปคิดว่าผมบ๊ายบายและลืมแชร์ไปเพื่อนรับชมด้วยล่ะ